โอ่งทำเองหมดไม่ได้ซื้อนะเอาจากดอกไม้ที่ผมว่านั่นแหละ ดอกไข่เน่า ดอกอินทวา
ดอกไข่เน่าคือดอกอะไรปะเนี่ย
ดอกไข่เน่าคือหมากไข่เน่าเหลืองๆที่อยู่สา
มันมีชื่อภาษาไทยอยู่โกจำไม่ได้
ภาษาไทยก็ดอกไข่เน่า
เหรอคะ
เออ แล้วผลของมันนะเป็นยาบำรุงกำลังชั้นเยื่อ
ป้าหา
เอามาต้มนะ เอามาแห้งนะ แต่ดอกเอามาส่งน้ำพระ
พี่หลีด มันมีลวดลายอันไหนที่มันเก่าๆเก่าๆพี่หญิงไหม ฮะ ที่มันเก่าๆเก่าๆที่ลวดลายอะไรต่างๆที่มันเก่า
อะไรนะ มี
อยู่ตรงไหน
ผ้าสิ้นอ่ะใช่ไหม
อ่า
อัน นี่ไงอยู่กับคุณ
เก่าสุดเลย
ถุงเลย อันนี้ไม่เก่าสุดหรอกแต่ว่าก็เก่ามาก
เท่าไหร่คะกี่ร้อยปี
กี่ร้อยปี แม่บอกว่า ตั้งแต่ก่อนแม่เกิดนะ
เรา จับปีแล้ว
ก่อนแม่เกิด
จับปีแล้ว
ก็จะเป็นผ้าแบบโบราณผ้าฝ้าย
หมดสิ้นโบราณบกว้างเหรอ
จ้ะ
จนผู้ฮะนะ
ตรง
ตีนจนผู้แล้ว
วางตรง
คนจะเข้าไปดูลายต่างๆอยู่น้ำซิมอยู่น้ำโบดอยู่น้ำนี้บ่มีลายเก่าๆเด้อบ่คะแม่
ไม่มี
ที่แสดงประติมากรรมอะไรต่างๆเนี้ย
หนูยืนบนไอ้นั่นก็ได้ก็ที่เป็นหิน ยืนบนเก้าอี้ก็ได้